เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปขนดินนะครับผมเอารถพ่วงไปขนดินนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปขุดดินอยู่ที่สวนของเรานะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะใช้รถพ่วงล็อกกี้นะครับผมนี่เลยก็ไม่ได้ขับนานแล้วนะครับคันนี้วันนี้เราก็มาอยู่ที่ map ไทยด้วยนะครับผมเป็น map ของช่างต้นนะครับใครสนใจก็ติดต่อช่างต้นได้เลยนะฮะ นี่มากับทีมงานวันนี้
ครับผม แหม
ดู
ไอ้โม่ง
คุณน้อยเกม
ไอ้โม่งเจอบ่อย ครับผม
เอ้ย
ภายในรถไม่ค่อยเห็นไฟเท่าไหร่นะทุกคนนะ
เกมไปถูกทางวะน่ะ
โอ้พี่
เดี๋ยวพาลัดไปตาม
นี่
ทุ่งนานะครับผม อย่ารถไปก่อน วันนี้วิ่งไกลนะครับวันนี้วิ่งคนละเที่ยวนะครับวิ่งไกลมากเลยนะฮะเอาดินไปถมไอ
ใช่ คนละพ่วงคนละพ่วงเลยนะ
อยู่ที่โรงโม่นะครับ โรงโม่สั่งดินนะฮะ
ปาล์มรถสวนนะปาล์มรถสวนนะเออพี่ สวนทางไปจริงรถสวนขึ้นจริงๆด้วยแหละดีกว่ารถไล่นะทุกคนนะ เออเราเล่นอะไรไม่มีเขาไม่ตอบมุกอะไรเลยทุกคน
<laughs> ว่าแล้ว
เออเงียบกริบเลยอ่ะทุกคน
พากันเงียบเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะผมใกล้ๆนะทุกคนนะ
ครับเสียปามโหฟูโซเสียปามไม่แรงเลยอ่ะทุกคน
ไปไม่ถูก
เดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปขึ้นเขาด้วยนะครับ
ตามพี่ วันนี้เราจะขนดินไปดันเขาเพื่อไปส่งลูกค้านะทุกคนนะ
เฮ้ยแม่งรถลอยได้ป่ะ
ว่าจะเป็นขนาดไหนนะผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามโอ้ย อย่างโคตรดัง
ถ้าตามไหนนี่พี่เกม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไปเลยตรงไปเลยปามตรงไปเลย
ลงทุ่งนาตรงนี้ แล้วเราแมคโครจะอยู่ตรงนี้ เราก็ขับขึ้นไปบนกองดินนี้
หน้าเกมเอ๊ะปาล์มเลี้ยวซ้ายด้านหน้าเอ้ยปาล์มเลย เดี๋ยวเลยนะเลี้ยวซ้ายเลยนะโอ้ล่วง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 
โอเค เรามาถึงรถแมคโครแล้วนะทุกคนนะ
นี่ดูทางลงครับเหมือนแบบมาลอกนานมากกว่าเนาะคลิปนี้
ใช่พี่แต่เรามาขุดดินไงพี่
ใช่มาลอกนาครับมาลอกนา
ขุดดินขาย
ดูดิ ขุดดินขายครับขุดหน้าดินขายนะครับ
นี่แมคโครเราอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ
นี่เลย ขุดหน้าดินขายนะครับขุดหน้าดินขาย
ปาล์ม
<laughs> เอ้ยอะไรอะไร
ดูพี่ไม้เขาทำอยู่ทุกคน
<laughs> ผมมาก่อน
เฮ้ยไม่ให้หรอก
<laughs> ผมมาก่อน
เต็มที่พี่เต็มที่เลยผมจอดตรงนี้แหละไม่เป็นไรพี่
เอ้ยโหเกมอย่าน้อยใจดี ไม่เอาไม่เอา
ผมอุตส่าห์กลับรถตั้งนานโอ้พี่ไม้เขาทุบเลยอะทุกคนนะพี่ไม้ไม่สนใจเลย
อะไร มันอยู่ที่ไหวพริบครับผมโอ้โหไม่สมจริงยังไง นี่มารีวิวรถเสียปาล์มหน่อยครับอันนี้เป็นฟูโซที่เขาไปแบบ
รอถอยก่อน
ไปจัดมาใหม่นะทุกคนนะสั่งประกอบมาใหม่ครับผมนี่เลย มิซูบิชิ
เรา
<laughs> เกม
ไม่ใช่มิซูบิชินะพี่ มิรุมิชิ
มิรุมิชิ
ใช่พี่ ไปผม
โอ้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยครับผมรถเถื่อนปะเนี่ย
ไม่พี่เขาเรียกว่ารถซิ่งเขาไม่เขาไล่เบากันพี่
นี่รถเสียปาล์มครับผมและศักดิ์ชัยนะฮะ
ป้ายทะเบียนผิดเลย
โอ้โหสุดจัด
พี่ไม่ขยับหน่อยได้ไหมออกไปหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
ขยับออกไปหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม แบบนี้ใช่ไหม
เขาตำหน้ารถเราละทุกคน
ไม่ตามครับไม่ตาม นี่ได้ไหมปาล์มแค่นี้ แมคโครนี้สนับสนุนโดยช่างต้นนะครับผม โคตรสวยโคตรเท่โคตรอันตราย
นะครับผม ช่างต้นการโยธานะครับผม
ต่อจัด เฮ้ยพอดีเลยปาล์ม พอดีเลยพอดีเลย
ระหว่างตรงนี้ระหว่างรอครับผม รถ แทรกเตอร์ครับผม
นี่โห สุดจัดครับสุดจัด โอ้ยอ้าว ทำไมเป็นแบบนี้วะ เฮ้ยชิบหายแล้ว
อะไรพี่
ดินมันโผล่ขึ้นมาว่ะ
โหจังใส่น้อไอ
เอาแล้วเอาแล้ว แป๊บหนึ่ง
อ๋อดีเป็นขึ้นกองตรงนั้น
หุยบางคนขยับด้วย
พี่ทำอะไรพี่
หลบนะครับ หลบนะครับหลบนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อพี่ว่าอยู่พี่เสกผิด
พี่เสกกองดินเหรอพี่
นี่
เอ้ย
เต็มแล้วเต็มแล้ว
พี่ตรงไหนพี่เต็มแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ โอเค แมคโครแมคโครแมคโครล้วงถึงดินแก่นแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ยไม่ใช่แมคโครดิ
อีมันด้วย
คุณได้เกมทำอะไรนี่
ทำถนนใหม่พี่ <laughs> ผมพยายามขับให้ช่ำให้ช่ำอยู่พี่
นี่รถเสียปาล์ม เอ้ยรถบางปาล์มสวยนะเกม ผมบางฝุ่นขยับด้วยอ่ะ
ฟูโซ่แล้วพี่ มิรุมิชิใช่ไหมพี่
ใช่ หล่อเท่ครับผมหล่อเท่นะฮะ
ได้ นี่เรียบกิฟครับผม ระดับช่างเกมนะทุกคนนะ
นี่ช่างเกม
นี่
แน่แน่แน่
งับงับ เอาเดี๋ยวเราเตรียมขึ้นดินได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวรถมันก็จะขับไปผม วิ่งเนี่ยก็วิ่งพร้อมกันเขาเหมือนจะมาแกล้งเรานะทุกคนนะ
<laughs> อะไรเกม
ตรงนี้ไปไม่ได้ละ ถอยก่อน
<laughs> ว่าแล้วไอ้ปาล์มแกล้ง
เปลี่ยนมุมก่อน
เกม
อะไรพี่
วาสนาซ้ำนี่บ่
ฮะ
ไปไงปาล์มขับดีบ่
เออติด
เอ้ยลงยากนิดหน่อย
เอาไม่เองต้องเปิดบุ้งกีให้สุดเว้ย เองต้องเปิดบุ้งกีให้สุดเออนั่นแหละ นั่นแหละ เองต้องเปิดบุ้งกีให้สุดมันถึงจะอันนี้
ได้รถแท็กเตอร์กับทุกคน แง แต่แล้วพี่
ไปครับผม
แต่ดูเขาไม่เปิดตัวลูกรถเรานะทุกคนนะ
อะไรพี่นั่งอยู่บนรถเมื่อกี้
จำไว้เลยนะพี่ ผมเห็นพี่วิ่งไปรถผมมาเมื่อกี้ผมก็ดูมุมหน้ารถแท็กเตอร์ผมตลอดอ่ะ
โอเกมใส่ร้ายพี่ว่ะ
ตาย ยกขึ้นสูงอีกนิดนึงปาล์ม
นี่อันนี้คือทางออก ถ้าไม่มีทางออก
ไม่ถึงบอกได้
ก็ออกทางเข้า
ไม่ถึงพี่เกมขยับมาหน่อย
เออ
ครับเดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะครับเพราะวันนี้วิ่งคนละเที่ยวนะครับผมวิ่งไกลด้วยนะฮะ
เอาได้ไหม
โอ้โหดูรถเสียปาล์มดิหล่อมากเลยนะครับ นี่ฮะ
รอครับผม
รถเสียปาล์มหล่อมากเลยอ่ะนี่ดูตัวแม่ตัวลูกครับผม
เปิดบุ้งกีให้สุด
เอ๊ะตัวนี้ไม่มีเหล็กกันหมาว่ะเหล็กกันหมาหายไปไหนวะ รู้สึกว่าใส่มาอยู่นะ
ราวกันหมาไม่ติด ไม่ติดพี่ไม่ติด
เออ ใส่มาอยู่นะเว้ย เนี่ยไอ้ปาล์มลืมเดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่ปาล์ม ปาล์มเดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่
ปาล์มถ้าเองก็ไปขูดตรงล้อพี่เนาะ ไอ้ปาล์ม
มันค้างมันค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูงขึ้นนิดนึง
ค้างโอ้ เกมอย่าใส่ร้ายน้องดีโอ้
เออ พี่มาดูดิพี่ ล้อไอ้ตรงเอวอ่อนผมมามันไปแล้วอ่ะ คือแม่เขาเหงาแหละนะทุกคนนะ
อะไร
ไปขับรถแทรกเตอร์ละ
ขับมันดีนะเว้ย มันไปได้ทุกที่อ่ะ
มาพี่เกม
เราไม่ใส่ตักเอาละ เอาตรงไหนพี่ขับตัวลูกพี่ตัวลูก
อีกครั้งหนึ่ง โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่า เก็บมาเลย ขับสนุกไหมรถไมโครช่างต้นเนี่ย
สนุกครับ
นี่แหละนี่แหละครับช่างต้นต้องส่งมาอีกแล้วครับผม <laughs> เออ ไม่ไหวไม่ไหว
ว่างครับว่างครับผมว่างครับ
พี่ไปดันกองตรงนู้นนะพี่
ตรงไหนตรงถนนนี่เหรอได้ทั้งขาดเลยใช่ไหม
ไม่ ไม่พี่ไอ
โอ้ย
กองที่เสกมาพี่ ตรงเนี้ยพี่
เฮ้ย
แหมเล่นแบบเด็กๆอะพี่ตอนเด็กอะ
จับเข็นเลยจับเข็นเลยทั้งนั้น
แหม
ดันไปด้วยเกม
โอ้ตัวลูกพี่มันร่วงอ่ะนะปาล์ม เฮ้ยตัวลูก
ทำไมคุณน้อยเกมนี่เขารู้สึกว่าจะสู้ชีวิตกับเพื่อนเลยอ่ะ
งัดเลย คอนเทนต์พี่วัยรุ่นสายคอนเทนต์เจอกล้องผมขอแอคก่อนละกัน
เอ๊ะ ต้องมีรถติดอ่ะ
ใช่ต้องติดนี่คือใช่เลยนะพี่เนาะ <chuckles> อันนี้เราไม่ได้เอ่ยถึงใครนะผม
เลยก่อนครับนี่
เอาปาล์มอีกตัวลูกอีกตาเดียวพอละ
ชอบอ่ะ <coughs> ชอบอ่ะมันไปได้ทุกที่อ่ะ
โอเค ครับผม
yes เย่ปามาก่อนเพื่อนว่ะทุกคน ไปที่เหมืองเลยครับไป let's go
ผมคันสองนะ
เฮ้ยปาล์มจะไปก่อนปะล่ะ
แล้วดูผมทำอะไรผมเนี่ย
ไปก่อนไหม
พี่ไม่ไปก่อนเลยไปไม่ถูก
ที่เหมืองไง
ไอเหมืองบนหัวแมป
ไปไม่ถูกพี่ไม่ไปเลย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 
ไป ไม่ใช่อะไรกลัวเองแหลกไม่ใช่อะไรนะ
อ๋อ ถ้าคันนี้มันเละคันนี้ไม่ไปไหน
เราช่างเอี่ยวไม่น่าจะแหลกแหละถ้าจะแหลกก็รถแหลกรถพี่ไม้นู่น
ไอพี่ไปเกี่ยว
<chuckles>
นี่โอ้โห
ครับผม
วิ่งแบบไทยหล่อๆเลย เฮ้ยแท็กสูบน้ำป่ะ
ย้อนเป็นขบวนออกมาเลย
ผมนึกว่าเฮลิคอปเตอร์อยู่
ได้ยินแต่เสียง เฮ้ยเสียงโคตรซิ่งเลยนะ
เสียงแต๊ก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 เลยอ่ะโคตรดังบอกเลย
แล้วอยู่ๆมัน อยู่ๆมันก็ดังขึ้นมา
แล้วเสียงอย่างดังด้วยไงทุกคนรถอีแท็กอ่ะ
รถลอยได้รถลอยได้
รอผมด้วย หรือว่าจะเบรกไมาอยู่ซะแล้ว
เออรถเก๋งเบียดว่ะเดินรถเก๋งเบียด
แต่เห็นไปเบียดเก่งมากกว่านะ
เอาเหรอ
ตบหน้าโชว์พี่ตบหน้ารถโชว์หน่อยพี่อยากเห็นแล้ว
มา เดี๋ยวเราขับภายในเพื่อความสมจอยนะครับไม่ใช่สมจริงนะฮะ
อมจอยกันนุยใช่ไหมพี่
ใช่
ตายตายเฮ้ย
เฮ้ยคันนี้มีเกียร์ด้วยนี่หว่านี่ไง เออ
ใช่พี่เกียร์ของขยับเหมือนกัน
ถอนเกียร์หน่อยครับถอนเกียร์ก่อน
ไปได้ไหมปาล์มไปได้ไหม
ซ้ายขวาครับไม่มีรถอันนี้วิ่งเลนซ้ายนะครับผม
ไทยแลนด์นะผมไทยแลนด์ไทยแลนด์วิ่งเลนซ้ายนะทุกคนนะ
ไทยแลนด์ ไปครับไปครับ มาเลยครับมาเลยครับ
เราผมแน่อาย รถเราก็คือเดียวคือเหมือนกันแหละรถเรา
คือกันอยู่บ่ล่ะ
นั่นแหละพี่รถเราก็ตัวรถเดียวกันใช่ไหมพี่
ไปครับผม
แต่ตามโคตรแรงไปแล้วพี่
อุ้ยปาล์มแซงตอนไหนวะ
ไปโคตรแรงเลย
เมืองไหน
รถมันแรงจัดเลยพี่
เมืองนี้เหรอ
โหแรงว่ะ
ใช่ไหม
ฮะตรงไปเลยครับตรงไปเลยตรงไปเลยตรงตรงตรง
เมืองไหนอะ
ตรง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 เร็วตรงเร็วตรงเร็วปาล์ม
อู้ทุกคนดูดิเขาเบียดเรา
เราช่างเอี่ยวไงพี่ตัวแรงไงพี่ถ้ามีเบิ้ลตัดที่ใช่เลยนะพี่ เออ
ไปใส่ตรงแต่เปลี่ยนเสียงแต่เป็นเสียงเบิ้ลตัดเอาชนชนชน
โอ้ยเปลี่ยนเสียงเพลงแหละเปลี่ยนเสียงเบิ้ลตัดพี่
ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มปั๊มไป ว่าแล้วต้องชน
โอ้ยังไงผมก็ทันโอ้โห
ปาล์มเหยียบให้สุดเลยเชี่ยแล้วแซงไม่ได้
ตะ ไอ ไอแมปเนี้ยผมรู้เยอะผมเล่นบ่อย
<laughs> ปาล์มมันจะตกคลองนะคอยดู
มาครับผม
ไปเร็วจัดเลยอะ เงา
รถ NPC เลี้ยวซ้ายออกมา
เย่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  อะไรนะ คุณศักดิ์ชัย
ตัวแรงพี่ตัวแรงไปแล้วไปแล้วผมจะถึงพี่แล้วเนี่ย
เงาอุ้ยแม่งหลุดโค้งอุ้ยอุ้ย
โอ้โหลักกี้ โอ้โอ้โอ้เรียบร้อยลักกี้ไปแล้วไปแล้ว
ยังอยู่ครับยังอยู่แล้วพวงมาลัยมันไม่เลี้ยวให้พี่ป่ะ ปาล์มรถพี่ไม่มีแรงว่ะชิบหายแล้ว
แล้วผมก็ชะลอโอ้แล้วผมคว่ำไง
เอาขับมา
รถคันนี้มันก็แอบอ่อนเกิน
โอ้ขับไม่เซียนนะดิ
ผมหักกระทันหันไงพี่
เฮ้ยขึ้นได้ไว้ปาล์มรถพี่มันแรงอยู่
โอ้ก็แรงโอ้โหโคตรชิวรถผม แต่เนินนี้ไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะทุกคนนะ
เอาแต่ว่าแรงอ่ะเมื่อกี้ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
มันก็แรงพี่มันก็แรงในแบบของมันไงพี่โอ้โห
อ่า <laughs> อย่าละ
นี่ผมมา
อย่าที่เดียวกันเลย ไอ้ปาล์ม
ผมมาแล้ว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 
ไอ้ปาล์ม ไอ้ปาล์มหลบพี่ไอ้ปาล์มหลบพี่ไอ้ปาล์มอย่าชนดิ ไอ้ปาล์มอย่าชนไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มหลบ ปาล์มหลบปาล์มหลบ
มาชิว
แล้วเดี๋ยว
เออดูพี่ไม้ดูพี่ไม้เขาจะแกล้งเรานะทุกคนนะ
ไม่ได้แกล้งมันเลื้อยขึ้นอ่ะมันต้องเลื้อยขึ้นอ่ะ
รถ แค่นี้ แค่นี้ก็จะขึ้นไม่ได้แล้วพี่อ๋อแล้วผมไปตำดัก
ไม่ เลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้นนี่นี่นี่เลื้อยขึ้นแบบนี้
แล้วผมก็ไปตำดักรถพี่ไง
มันต้องเลื้อยขึ้นอ่ะ
มาแล้วผมเลยไปแล้ว รถไฟฟ้าแรงแค่ถนนธรรมดานี่หว่า <laughs>
แต่
เฮ้ย
อ้าว
มาแกล้งคนอื่นเมื่อกี้
รถพี่ไม่ได้ดึงเว้ยรถพี่ไม่ได้ดึง
รถผมก็ไม่ได้ดึงอ่ะ
คุณจะมาแกล้งทำไมตอนไหนจอดอะ <laughs> ไม่ไหวเฉยเลย
อะไรนะจะมาแกล้งเหรอ
<laughs>
ว่าแล้วรถไอ้ปาล์มมันไม่น่า มันน่าจะขึ้นไหวนะ
ไป เทในเมืองนะทุกคนนะ
ก็ว่าอยู่รถไอ้ปาล์มมันน่าจะขึ้นไหวนะ
ไอ้ล็อกไงเนี่ยไอ้
อะไรนะ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ติดเลย
เย้ติดแรงเปล่า
โอ้ยแรงรถหายไป หายเกลี้ยงเลยพี่ เดินแค่นี้ยังหายเลยแรงตอนนี้
อ๋อพี่ขึ้นได้นะ
เนี่ยผมส่งให้แล้วนี่
พี่ขึ้นได้นะ
ผมไม่ได้เนี่ยผมกำลังจะกระโดดลงเหมืองไปแล้วพี่
เลี้ยวซ้ายไปเลยพี่เกม
เออก็อยากเลี้ยวอยู่เหมือนกันนะแต่ไอ้ตรงรั้วตรงเนี้ยมันมี damage นะบอกก่อน เฮ้ยมีรถตักอยู่ตรงนี้ด้วย
<laughs> หลบเกือบไม่ทันเมื่อกี้
อ่าไป
เอ็ดนี่เรามาก่อนเพื่อนเลยดีกว่าโอ้เขาตามมาติดๆเลยนี่
แรลลี่ครับผมแรลลี่แข่งแบบแรลลี่
เงี้ยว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  เงี้ยว มาเดี๋ยวพี่พาไปเทนี่มาถมตรงนี้มาถมตรงนี้
เออไอ้ชนเรียบร้อย
อันนี้เป็นโรงปูนนะครับผมเป็นโรงงานปูนซีเมนต์นะฮะ
ดีผมคว่ำนะทุกคนนะ ปาล์มถอยดากผมแล้ว
อะไรมี
<laughs> ปาล์มทำอะไรอ่ะ ปาล์มเองทำอะไรอ่ะ
โอ้ ตีกันอยู่แค่นี้ โอ้ยังจะแกล้งกันอีกตายแล้ว นั่นแน่เสียเกมเขาจะมาแทรกเรานะครับทุกคน
เราจะเทตรงนี้นะทุกคนนะ
เอ๊ะไอ้ปาล์มล็อกลูกเอวอ่อนเลยป่ะนี่
ดูเขาแซงเราแซงยับเลยทุกคนนะ
แสงยับ
เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรารอเทคนสุดท้ายก็ได้ครับผม
แสงยับ แสงยับ อาเกมถ่ายไปเทดิ
ขอบคุณครับ สอยแก้มดากรถพี่ไหมแก้มชนลูก
นี่ นี่ พี่ใจดีนะนี่
เอาชนอะไรเนี่ย
โอ้
ปาล์มทำอะไรอ่ะ เออเทตรงนี้นะทุกคนนะ พี่ไม้ก็ซุกต่อเลยนะผม
ของแท้
เราเทให้หมดก่อน
ของแท้เนาะ
โอเค
แล้วก็ไอ้ปาล์มก็ซุกตรงที่เกมแล้วเกมก็มาซุกตรงที่พี่
ใช่เรา ใช่ เราต้องทำงานเป็นทีมพี่
ใช่ใช่
เออ ปาล์มอย่าเพิ่งขับออกมา เอาเท มาขี้กองไว้ตรงนี้เหรอไอ้ปาล์มขี้กองไว้ตรงนี้เฉยเลยเหรอ
ว่าแล้ว ว่าแล้วมาขี้ไว้ เอา
เออ
ไป
ติด
เปล่า แม่งรั่วเลย
เออ
แม่งมาขี้กอง
ไอ้ปาล์มมาขี้กองไว้ <laughs> ตาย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 
แล้วรถเราก็สีเดียวกันนะเกมนะ
ตายพี่
เกมไม่คิดจะทำสีอื่นบ้างเหรอ
เคยทำแล้วพี่มันติดมือครับผม
อ๋อ
เลยไม่ทำดีกว่าใช่พี่ติดมือมันเลอะ
อ๋อพี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้ว
เหมือนว่าเขาจะไม่เล่นกับเราเลยนะทุกคนนะ
ไม่พี่งงอยู่นะตอนนี้อะไรวะ
เล่น เล่นมุกสีติดมือปุ๊บอะเขาเงียบกริบเลยอะทุกคน
เสร็จแล้วยังเกม
แต่แล้วพี่กำลังขับออกไปครับ
อ๋อกำลังแซดไปโน่น อันนี้เป็นโรงปูนนี่ ไม่ใช่โรงโม่นะเป็นโรงปูน
ครับผม โอเค ครับพี่เราไปกันดีกว่าครับผม
โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยแล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฟู